สวัสดีครับผม มาพบพ้อกันยามเช้าครับมื้อนี้ มื้อนี้ก็มาถึงที่ทำงานเรียบร้อยครับ มื้อนี้เฮาก็ได้อิหยังแล้ว เฮาไปซื้ออิหยังนี่ ข้อไก่ ว่าลาวเฮ็ดหยัง คั่วบ่ คั่วหรืออึบหรือผัด เดี๋ยวซิมซะก่อน โอ้ย ยังฮ้อนๆ อยู่ตัวนี้ น่าสิเป็นคั่ว คั่วข้อไก่ แซ่บของเขาอยู่เด้ล่ะ หาอยู่ มาครับ กินข้าวเช้านำกัน คั่วข้อไก่ กินข้าวเช้านำกันครับ แซ่บคือเก่า